สวัสดีครับ วันนี้ทางเพจเราจะมานำเสนอสินค้าครับผมปั๊มน้ำเคนโต้ครับ หอยโข่งครับผมตัวนี้1แรงครับผม รุ่น KT CPM 158 ครับเข้า1นิ้วออก1นิ้วครับผม ปริมาณน้ำออก105ลิตรต่อนาทีครับผมส่งแนวตั้ง32เมตรนะครับตัวนี้ใช้ไฟบ้านเลยครับผม220โวลต์ครับ รีวิวสาธิตครับผมดูดน้ำแนวตั้งได้9เมตรเลยครับ ตัวนี้สายส่งสายยาง100เมตรนะครับผม ปริมาณน้ำออกครับดูครับ แรง ราคาสบายสบายกระเป๋าเลยครับผม 1,990 บาท พร้อมจัดส่งพร้อมชำระปลายทางครับ รอรับสินค้าหน้าบ้านเลยครับผมสินค้ารับประกันครับจากเคนโต้เลยครับผม6เดือนครับ รีวิวโดยเครื่องมือช่าง by NaNa ครับผม สนใจสินค้า ลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ใต้เม้นต์นี้เลยครับผมหรือทักเข้ามาใน inbox เลยครับ